เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ 11:07 น.นะครับไปดูที่ขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นใช่ครับ
มีการจับกุมขบวนการลักลอบขนเสือโคร่งฮะเป็นลูกเสือโคร่งก่อนหน้านี้เรานึกว่ามีแต่ลักลอบค้าสุนัขนะ
ใช่คราวนี้เป็นเสือโคร่งเลยครับรวมทั้งหมด16ตัวครับเป็นลูกเสือโคร่งเพศผู้8ตัวเพศเมีย8ตัวอายุประมาณสักเดือนครึ่งถึง2เดือนครับไม่น่าเชื่อนะครับทั้งหมดถูกบรรจุอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่ในลัง16ตัวอยู่ทั้งหมด8ลังด้วยกันครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.โนนศิลาจังหวัดขอนแก่นเขาไปตรวจยึดได้ขณะที่กำลังตั้งด่านตรวจนะครับก็คนขับรถกระบะนายฟาเรนคงฟูอายุ52ปีลักษณะเขามีพิรุธพอจะผ่านด่านตรวจเนี่ยทำท่าทำทางว่ามีพิรุธครับก็เลยเรียกตรวจเจอเลยครับทั้งหมด16ตัวผู้ต้องหาสารภาพนะครับบอกว่าแม่ค้าที่รู้จักการว่าจ้างให้ขับรถเอาเสือโคร่งจากเขตบางบัวทองแถวนนทบุรีไปส่งให้กับลูกค้าที่อุดรธานีได้เงินค่าจ้างทั้งหมด
ครับ
15,000 บาทปกติแล้วเนี่ยตนเองนายฟาเรนมีอาชีพเป็นชาวสวนอยากได้เงินไปจ่ายค่างวดรถเลยตัดสินใจทำบอกว่าทำครั้งแรกนะครับตำรวจบอกว่าลูกเสือโคร่งที่ยึดมาได้เนี่ยน่าจะเป็นเสือที่ลักลอบเลี้ยงขยายพันธุ์เพราะว่าลูกเสือมีขนาดเท่ากันไม่ใช่เสือที่นำออกมาจากป่าสันนิษฐานว่าลูกเสือเหล่านี้น่าจะถูกส่งต่อไปที่ลาวเพื่อส่งต่อไปอีกเป็นประเทศที่3ต่อไปขนส่งกันเป็นทอดๆนะครับผู้ต้องหาก็จะถูกตั้งข้อหาค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกิน4ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วก็ลูกเสือทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิก็เดินทางมารับลูกเสือกลับไปเบื้องต้นเนี่ยพวกมันก็มีอาการค่อนข้างจะอ่อนเพลียจากการเดินทางแล้วลักษณะก็หิวโหยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ให้อาหารกินในเบื้องต้นแล้วครับ16ตัวโอ้โห
ก็คงเป็นเพาะเลี้ยงนะฮะขนาดพอๆกันเลย โอ้โห
ที่ตู้ยามนี้จับตัวนี้
นี่แหละฮะกำลังน่ารักเลยนะฮะ แต่พอโตปุ๊บก็น่ากลัวทันที
ครับ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่
อำเภอโนนศิลาตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่นประมาณ 59 กิโลเมตร เป็นหนึ่งใน 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ 182 ตารางกิโลเมตร ประชากร 26,000 คน ทิศเหนือและทิศตะวันออกติดกับอำเภอบ้านไผ่ ทิศใต้ติดกับอำเภอหนองสองห้องและอำเภอพล ทิศตะวันตกติดกับอำเภอชนบท การปกครองแบ่งออกเป็น 5 ตำบล 46 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่ง คือเทศบาลตำบลโนนศิลา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอ องค์การบริหารส่วนตำบลเปือยใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง อำเภอโนนศิลา เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบ้านไผ่ ก่อตั้งครั้งแรกเป็นเพียงกิ่งอำเภอ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกา ลงวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ยกฐานะเป็นอำเภอโนนศิลาจนถึงปัจจุบัน ประชากรส่วนมากนับถือพุทธศาสนา และประกอบอาชีพทำไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ข้าวเหนียว มันสำปะหลัง และอ้อย อาชีพเสริมคือ เลี้ยงไหม เลี้ยงโคกระบือ ปลูกผักสวนครัว ขายน้ำผึ้ง ทำว่าวขายตามฤดูกาล สำหรับสถานีตำรวจภูธรโนนศิลา เริ่มก่อตั้งครั้งแรกเป็นสถานีตำรวจภูธรตำบลถนนงาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 มีจ่าสิบตำรวจบุตรดีนนทเสนเป็นหัวหน้าคนแรก สำหรับสถานีตำรวจภูธรโนนศิลา ตั้งอยู่บนเนื้อที่สาธารณประโยชน์จำนวน 20 ไร่ พิกัด TC 501672 สถานภาพกำลังพล ข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร 18 นาย สัญญาบัตร 53 ปี 16 นาย ชั้นประทวน 70 นาย รวม 104 นาย และเฉลี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1 นาย ต้องดูแลรับผิดชอบพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอโนนศิลาประมาณ 260 คน สถานภาพครุภัณฑ์ ประเภทสิ่งปลูกสร้าง อาคารที่ทำการ2หลัง บ้านพัก4หลัง เรือนแถว 50 ห้องพัก รถยนต์ของทางราชการ 4 คัน รถยนต์เช่า 4 คัน รถจักรยานยนต์ 16 คัน ประเภทศาสตราภัณฑ์ อาวุธปืนปลย11 13 กระบอก อาวุธปืนเล็กกล 05 นาโต้ 4 กระบอก อาวุธปืนเล็กกล FN 14 1 กระบอก อาวุธปืนลูกซองยาว 2 กระบอก ปืนพกสั้นขนาด.38 28 กระบอก เครื่องมือสื่อสาร วิทยุมือถือโมโตโรล่าจำนวน 51 เครื่อง วิทยุชนิดตั้งโต๊ะ LVP จำนวน
ใน
1 เครื่อง
ใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คื ความรักที่มีต่อเธอ
พันธกิจตามยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วิสัยทัศน์คือ เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน 1. ถวายความปลอดภัยสำหรับองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี พระราชทายาท ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ ผู้แทนพระองค์และพระราชอาคันตุกะ ให้บังเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโนนศิลา เข้าแถวเคารพธงชาติ สร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณตน อุดมคติของตำรวจ ภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง เนื่องมาจากพระราชดำริ ข้าราชการตำรวจในสังกัดอยู่อย่างพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกไผ่ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลา เพาะเห็ดเป็นต้น ประชุมเตรียมความพร้อมการถวายความปลอดภัย เพื่อให้สมพระเกียรติและถวายความปลอดภัย ร่วมพิธีและถวายราชสดุดีในพระราชพิธีต่างๆ เช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันปิยมหาราชเป็นต้น 2. ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น ทั้งผู้ผลิต ผู้ค้า ผู้จำหน่ายรายใหญ่และรายย่อย ในชุมชน ตลอดจนนำมาตรการยึดทรัพย์มาใช้กับผู้เกี่ยวข้องทุกราย โดยยึดหลักกฎหมายและหลักนิติธรรม 3. ควบคุมและลดความรุนแรงของอาชญากรรม ให้ประชาชนเกิดความมั่นใจต่อการปฏิบัติงานของตำรวจ โดยการจัดระเบียบสังคมและควบคุมอบายมุขที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ จัดเก็บข้อมูลท้องถิ่นให้เป็นปัจจุบัน วิเคราะห์คดีอาชญากรรมในพื้นที่จากคดี 5 กลุ่มในรอบเดือนเปรียบเทียบปีที่ผ่านมา มีช่องทางรับแจ้งเหตุ รับคำร้องทุกข์จากประชาชน จัดทำสมุดรับแจ้งเหตุ ทั้งในสถานีตำรวจและตู้ยามบริการประชาชน ทั้งตู้ยามต01และตู้ยามต02 มีการปราบปรามการค้ามนุษย์ จัดชุดป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางสาธารณะ มีการกวดขันปราบปรามอบายมุขแหล่งมั่วสุมสถานบริการในพื้นที่รับผิดชอบ มีการระดมกวาดล้างในช่วงเทศกาลต่างๆ ออกคำสั่งกวดขันพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับการรับคำร้องทุกข์ ประสานกับฝ่ายปกครอง เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ในการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV สถานที่เสี่ยง เช่น สถานีบริการน้ำมัน ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อเป็นต้น 4. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อมีความพร้อมในการให้บริการและเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง ปรับปรุงภูมิทัศน์ ดูแลความสะอาดสถานี ไม่ให้สีตกหญ้ารก บ้านพักให้เป็นระเบียบเรียบร้อย Big Cleaning Day ข้าราชการตำรวจทุกนายแต่งเครื่องแบบเครื่องหมายสะอาดเรียบร้อย ผู้บังคับบัญชาสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ปลูกฝังประชุมอบรมชี้แจงสถานการณ์เพื่อมอบภารกิจก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง พัฒนาตู้ยามต่อ01โดยพันตำรวจเอกต่อศักดิ์โสดามักผู้กำกับการพร้อมข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโนนศิลาพี่น้องประชาชนภาครัฐภาคเอกชนหาทุนสนับสนุนสร้างตู้ยามต่อ01จัดภูมิทัศน์จำนวนเงินประมาณ 900,000 บาท เพื่อให้เป็นจุดบริการประชาชนได้อย่างแท้จริง ทั้งในพื้นที่หรือพี่น้องประชาชนที่เดินทางผ่านไปมา ขับขี่ยานพาหนะผ่านเข้ามาในพื้นที่สามารถพักและผ่อนคลาย มีห้องน้ำมีน้ำดื่มกาแฟให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 5. การปฏิบัติงานของตำรวจให้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและส่งเสริมให้ประชาชนชุมชนและท้องถิ่นมีความรู้สึกเป็นเจ้าของและมีส่วนร่วมในทุกมิติฝึกอบรมอาสาสมัครชุมชนหรือตำรวจบ้านและท้องถิ่นให้มีส่วนร่วมในด้านการป้องกันปราบปราม การบริการด้านการจราจรและการให้บริการประชาชน 6. พัฒนาบุคลากรทุกสายงานให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพมีความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในศีลธรรม และสร้างค่านิยมให้มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายประหยัด ประชุมอบรมชี้แจงสถานการณ์และมอบภารกิจก่อนออกปฏิบัติทุกครั้ง จัดชุดครูฝึกประจำสถานีและทำการฝึกประจำทุกสัปดาห์ทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด จัดชุดปฏิบัติการร่วมงานพระราชพิธีต่างๆบริจาคโลหิต รักษาความสงบเรียบร้อย อบรมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสายงาน จัดฝึกอบรมภาษาต่างประเทศและภาษาอังกฤษ เพื่อรองรับประชาคมอาเซียน เตรียมความพร้อมและเร่งรัดดำเนินการด้านบุคลากรโครงการกฎระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถรองรับและเป็นมาตรฐานเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน 8. พัฒนาศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจหรือสปก.สภ.ทุกระดับให้มีความพร้อมเพื่อเป็นเครื่องมือของผู้บังคับบัญชาในการขับเคลื่อน ติดตามการปฏิบัติและบูรณาการทำงานในทุกมิติ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด 9. เน้นภาวะผู้นำทุกระดับ ผู้บังคับบัญชาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ทำงานเป็นทีมและมีเอกภาพ
ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจอ